สวัสดีค่ะผู้เข้าอบรมทุกคนนะคะ วันนี้นะคะ วิทยากรจะมาแนะนำวิธีการทำบัตรเลขและเบี้ยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าอุปกรณ์มีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าอุปกรณ์มีอะไรบ้าง ดินสอ ไม้บรรทัด กรรไกร คัตเตอร์ กาว กระดาษหลังรูป ซึ่งเราตัดแล้วนะคะตัดขนาดที่กระดาษหลังรูปก็คือ หกครึ่งคูณหกครึ่งค่ะ บัตรภาพ บัตรตัวเลขนี่นะคะ เป็นภาพตัวเลขนะคะ ซึ่งจะเป็นตัวเลขที่เราตัดนะคะ ตัดเรียบร้อยแล้ว เคลือบเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปก็คือผ้าสำหรับห่อกระดาษหลังรูปค่ะ และก็เบี้ยนะคะ ที่เราจะเตรียมมา เบี้ยนะคะ ที่วิทยากรนำมาให้ดูนี้คือมันเป็นหินสีนะคะ แต่ถ้าเราต้องการที่จะทำเอามาเป็นเบี้ยอย่างอื่นก็ได้นะคะ จะเป็นกระดุมเม็ดใหญ่ หรือวัตถุที่เป็นเมล็ดพืชที่เป็นเมล็ดใหญ่ๆนะคะ ก็ได้เหมือนกันค่ะ ต่อไปเรามาดูวิธีการผลิตกันนะคะ ขั้นแรกเลยคือเราจะนำกระดาษหลังรูปนะคะ มาวัดให้ได้ขนาดหกครึ่งคูณหกครึ่งนะคะจำนวนสิบแผ่นนะคะ แล้วก็จะตัดออกมาในลักษณะนี้นะคะ เวลาตัดกระดาษหลังรูปนะคะ กระดาษหลังรูปเป็นกระดาษที่หนานะคะ เวลาเรากรีดกระดาษลงไปนะคะ ครั้งแรกเลย ให้เรากรีดเบาๆเพื่อให้เป็นร่องก่อนนะคะ ครั้งที่สองเราก็ค่อยๆนะคะ เริ่มกดลงไปนะคะ เราจะไม่กรีดให้มันขาดครั้งเดียวนะคะเห็นไหมคะ ขอบก็จะเรียบนะคะ ไม่เป็นขุยนะคะ อย่าใช้วิธีการหักหรือดึงนะคะ ถ้าเราใช้วิธีการหักหรือดึงนะคะ ขอบก็จะไม่สวยนะคะ อย่าลืมนะคะ การใช้คัตเตอร์เวลาตัด เราจะต้องกดนะคะ ตรงไม้บรรทัดแน่นๆ
หนึ่งสองสาม
ขั้นต่อไปนะคะเราก็จะมาติดกระดาษหลังรูปลงไปในผ้านะคะ เราก็จะใช้วิธีการเดียวกันกับที่เราทำเกมจดจำตัวเลขเลยนะคะ แต่ครั้งนี้จะมีแค่แผ่นเดียวนะคะ ไม่เหมือนเกมจดจำตัวเลขที่เราจะต้องติดกระดาษหลังรูปทั้งสองแผ่นนะคะ ทิ้งไว้ให้แห้งก่อนนะคะ ต่อไปวิธีการตัดนะคะ ตัดมุมเราก็ใช้วิธีเดียวกันกับการที่เราทำเกมจดจำตัวเลขเลยนะคะ ตัดมุมออก เวลาเราพับผ้าเข้าไปนะคะ ริมผ้าของเราจะได้ไม่หนาเกินไป เราก็จะพับริมผ้าเข้าไป นี่คือด้านหลังนะคะ นี่คือด้านหน้าค่ะ ต่อไปจะเป็นวิธีการนำบัตรเลขที่เราตัดและเคลือบเรียบร้อยแล้วนะคะ มาติดกระดาษกาวสองหน้าบางนะคะ ด้านหลัง นี่นะคะ ทำแบบนี้นะคะ ทุกบัตรเลขที่เราเตรียมไว้เลยนะคะ แล้วนำบัตรเลขที่เราติดกระดาษกาวด้านหลังเรียบร้อยแล้วนะคะ มาติดลงแผ่นกระดาษหลังรูปที่เราห่อผ้าไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ เราจะได้บัตรเลขแบบนี้นะคะคือบ้านที่เป็นตัวเลขนะคะ นี่คือด้านหลังนะคะ ใช้วิธีการทำงานนะคะ โดยบัตรเลขที่เหลือกับแผ่นกระดาษหลังรูปที่เหลือแบบนี้ทุกอันเลยนะคะเราก็ได้บัตรภาพที่เป็นสื่อของท้องถิ่นแล้วแล้วนะคะ พร้อมใช้งานแล้วนะคะ สำหรับผู้เข้าอบรมที่ไม่มีเครื่องเคลือบนะคะ เราก็ไม่ต้องกังวลใจนะคะ เราก็สามารถทำสื่อชิ้นนี้ได้นะคะ ก็คือเราสามารถตัดบัตรตัวเลข แล้วก็ติดลงไปในแผ่นภาพนะคะ หรือเป็นกระดาษแข็ง หรือกระดาษหลังรูป หรือกระดาษฟิวเจอร์บอร์ดก็ได้นะคะ กิจกรรมตัวนี้ไม่จำเป็นว่าเราจะต้องทำเหมือนวิทยากรนะคะ จะสังเกตเห็นว่าผ้าที่วิทยากรนำมานี้นะคะ เป็นผ้าขาวม้านะคะ ซึ่งเป็นผ้าที่เป็นท้องถิ่นของเรานะคะ บางหมู่บ้านนะคะ หรือบางโรงเรียนนะคะ ซึ่งมีโอท็อปของหมู่บ้านนะคะ ซึ่งเป็นผ้าไหม ผ้าทอมือ หรือผ้าลายที่เป็นพื้นบ้านพื้นเมืองของตนเองนะคะ ก็สามารถนำมาทำให้เป็นรูปแบบ เพื่อที่จะมาทำให้มันเป็นสื่อในห้องเรียนเราสมบูรณ์แบบสวยงามได้นะคะ วันนี้นะคะวิทยากรขอขอบคุณผู้เข้าอบรมทุกคนนะคะ ที่ได้รับชมการผลิตสื่อในวันนี้นะคะ มีส่วนร่วมทุกคนหวังว่านะคะ ผู้เข้าอบรมทุกคนจะได้กลับไปทำงานนะคะ อย่างมีความสุขนะคะ หากท่านใดนะคะ มีปัญหาติดขัดใด ๆนะคะ หรือมีปัญหาช่วงไหนไม่ทันนะคะ ก็ให้ทักมาหาในไลน์ส่วนตัวของวิทยากรหรือไลน์กลุ่มของเราได้นะคะ ทีมงานวิทยากรนะคะ ยินดีให้รับคำปรึกษาหรือให้คำแนะนำทุกอย่างค่ะ ขอบคุณนะคะ